สวัสดีตอนเช้าๆเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะฮะก็เป็นช่วงที่หลังจากที่กลับจากการทำบุญมาเนาะ มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่า ทำ TikTok เนี่ยต้นทุนสูงไหม จริงๆถามว่า ต้นทุนที่มีอยู่แล้ว และเชื่อว่าทุกคนมีอยู่ทุกคนเนี่ยมือถือ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนขอแค่มีกล้อง ต่ออินเทอร์เน็ตได้ มีแค่นั้นพอครับ เราก็ เข้า TikTok ไป ไม่จำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขของ TikTok ในกรณีที่เป็นมือถือนะครับ ไม่จำเป็นต้องครบ 1,000 คน ขอแค่ไปโหลด TikTok Shop มาเพื่อที่เราจะ ขาย ไม่เพียงแค่ขายของนะครับ ขายตัวเอง เอาตัวเองเข้าไปแสดงให้คนต่างๆเหล่านั้นมอบของขวัญให้เรา นะครับ ขายความสามารถ ขายงานอดิเรก ขาย ในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก่อนนะครับ ว่าเราชอบอะไร อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ชอบเต้น ผมไม่ชอบร้องเพลง แล้วแต่ผมชอบพูด ทีนี้ถามว่าอะไรที่จะมาเป็นตัวบ่งบอกว่า อะไรคือความเหมาะสมในการทำ TikTok ของเรา ขอให้เริ่มต้นจากความชอบก่อนนะครับ แล้ว <coughs> ขอโทษครับ คนดู จะเป็นคน เลือก คนดูจะเป็นคนเลือก ให้เราว่าเราจะทำอะไรต่อไป เขาสนใจเขาดูเราอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับเมื่อก่อน ผมชอบดูการ์ตูน ผมต้องรอ ให้มัน9 โมงก่อน ผมถึงจะดูการ์ตูนได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราไลฟ์ TikTok นะครับ มันก็จะไปเด้งกับกลุ่มผู้ชมเฉพาะที่เขาสนใจเรา มันก็จะเด้งทุกคน และทีนี้พอเขารู้ว่าเรานั้นเริ่มแล้ว เขาก็จะมาติดตามเรา อันนี้คือจุดเริ่มต้นง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องครบ 1,000 คน มี0คนติดตาม แค่ไปโหลด TikTok Shop มา บัตรประชาชน1ใบนะครับ บัตรประชาชน1ใบ ก็สามารถที่จะสมัครและเริ่มทำการไลฟ์สด TikTok ได้นะครับ จุดเริ่มต้นเพียงเท่านี้เองนะครับ ถ้าเราไม่มีต้นทุนทางชีวิตมากนะครับ ขอให้เราเริ่มต้นจากมือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ต1อัน พอแล้วที่เหลือ ต่างๆนั้น เขาจะมาลูกค้าเขาจะมาหาเราเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนอยู่ ตรงจุดไหนจุดหนึ่ง เพื่อให้คนต่างๆที่เดินผ่านเรานั้นมาดูเรา แต่วันนี้ เมื่อโลกมันเปลี่ยน เราอยู่ที่บ้าน คนทั่วทุกมุมโลกนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ คนทั่วทุกมุมโลก เขาก็จะมาดูเราเอง เพียงแค่เขาเลื่อน TikTok ผ่านผ่านผ่าน แล้วเขาสนใจในตัวเรา เขาก็จะมอบสินน้ำใจเป็นของขวัญสติกเกอร์นั้นให้กับเรา เพราะทำให้เขานั้นได้มีความสุข เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำ เขาเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วเขามีความสุข เขาก็มอบสินน้ำใจหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเรา เพื่อให้เรานั้นไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้มันดูดีขึ้นในอนาคตครับ ขอเพียงอย่างเดียว หนึ่งคือความมีวินัยนะครับ สองคือการมีสัจจะต่อตัวเราเองและคนดูว่าวันนี้เรามีวินัย เราทำอย่างต่อเนื่องสองเรามีสัจจะเราบอกว่าเราจะต้องเริ่มไลฟ์ตอนนี้ เราก็ต้องทำตอนนี้เหมือนกับการนัดประชุมอะครับ อีก <coughs> นัดประชุม9โมงครึ่ง อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นัดประชุม9โมงครึ่ง แต่ท่านมา10โมง11โมง หรือผ่านไป10นาที มันก็จะทำให้คนดูต่างๆเหล่านั้นน่ะ มองว่าเรานั้นไม่มีสัจจะนะครับ การมีวินัย การทำอย่างต่อเนื่อง การมีวินัย วันไหนที่เราเบื่อเราขี้เกียจเราก็ต้องทำนะครับ อันนี้เป็นการทำ TikTok ได้เหมือนฝึกให้เรามีวินัย อย่างผมเองเนี้ยเลิกงานเสร็จปุ๊บผมก็ต้องมาไลฟ์ TikTok เพราะผมรู้ว่าผมจะเลิกงานกี่โมง ผมก็ต้องมาบอกคนดูผมว่าวันนี้ผมจะเริ่มไลฟ์ตอนนี้นะ เพื่อให้เขาได้เตรียมตัวที่จะมาพบเจอกับเรา บางทีเราเริ่มก่อนล่วงหน้าสัก5นาทีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการฝึกไม่คือการตรงเวลาเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เรามาเริ่มก่อนน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีบางคนเขามองว่าเอ๊ะนาฬิกาเขา10โมงแล้วทำไมเราถึงไม่ on นะครับ บางทีนาฬิกาของเราอาจจะไม่ตรงกัน แต่ว่าสิ่งที่เราชอบเหมือนกันก็คือ ผมชอบในสิ่งที่คุณทำนะ แล้วลูกค้าเขาก็ชอบในสิ่งที่เราทำเหมือนกัน นี่คือการทำ TikTok นะครับ เอาละผมอยากพูดเพียงเท่านี้เนาะต้นทุนชีวิตไม่ได้มีผลในเรื่องของ TikTok แต่ว่าต้นทุนทางจิตวิญญาณ ต้นทุนในความขยัน ต้นทุนในการที่เราบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่อยู่ณจุดจุดนี้ เราหารายได้เสริม หรือเราอยากทำในสิ่งที่เราชอบให้คนอื่นเขาดู โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเราไปแสดงณจุดจุดนั้น แต่เราแสดงณจุดที่เรายืนอยู่ณวันนี้ก็คือบ้านของเรา เพียงเท่านั้นพอนะครับ